สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภวิทย์ วรรณา ม.2/13 เลขที่ 19 ชื่อเล่นชื่อพัตเตอร์ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ขวดใส่แปรงสีฟัน ชื่อชิ้นงาน ขวดใส่แปรงสีฟัน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อเพิ่มทักษะการประดิษฐ์สิ่งของ 2. เพื่อใช้ใส่แปรงสีฟัน 3. เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย วัสดุที่ใช้ 1. ขวดพลาสติก ยี่ห้อสิงห์ ขนาด 1,500 มิลลิลิตร จำนวน 4 ใบ 2. ปากกาเมจิก จำนวน 1 ด้าม 3. แท่งกาว จำนวน 3 แท่ง เครื่องมือที่ใช้ 1. คัตเตอร์ จำนวน 1 อัน 2. ปืนกาว จำนวน 1 อัน ขั้นตอนการทำงาน 1. นำขวดมาตัดหัวกับท้ายโดยใช้คัตเตอร์ 2. นำขวดที่เหลือมาตัดตรงปากขวด 3. นำปากขวดทุกอันมาเทียบกับขวดส่วนบน แล้วนำปากกามาวงรอบด้านใน 4. นำคัตเตอร์ตัดตรงทุกอันที่เราวงรอบไว้ 5. นำปากขวดมาติดตรงที่เราได้ตัดไว้โดยใช้ปืนกาว